วิเคราะห์บอลฟินแลนด์ เวียกคุสลีกา วันนี้เป็นคู่ระหว่าง เอฟซี เคทีพี ทีมจากโซนท้ายตาราง เปิดบ้านรับมืออินเตอร์ตูคู ทีมที่กำลังฟอร์มขึ้นๆลงๆในฤดูกาลนี้ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้าน เคทีพี ฤดูกาลนี้ฟอร์มค่อนข้างแย่ เกมรุกฝืด เกมรับเสียประตูง่าย แถมสถิติในบ้านก็ไม่ดีเลย โดย 5 เกมหลังสุดในลีกแพ้ไปถึง 4 นัด จุดอ่อนคือแผงหลังที่เสียตำแหน่งบ่อย และขาดความแน่นอนเวลาโดนเพรสเร็ว ด้านอินเตอร์ตูคู แม้จะไม่ได้ฟอร์มโหดเหมือนฤดูกาลก่อน แต่ยังมีทีเด็ดในแนวรุกจากเบนยามิน คอลลิน และเซยนาโจกิ โอวูซู เกมเยือนพวกเขายังพอฝากความหวังได้ โดยเฉพาะเจอทีมท้ายตาราง สถิติเจอกันล่าสุด อินเตอร์ตูคูเอาชนะ เคทีพี ได้ 3 จาก 4 ครั้งหลังสุด ฟันธง อินเตอร์ตูคูบุกชนะ 2-0 บอลต่อราคาเบาๆ มีลุ้นรับทรัพย์ครับ ชอบแนววิเคราะห์มีเหตุผลแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ กดติดตามไว้เลยครับ รอชมคู่ต่อไปได้เลย สวัสดีครับ